คุณยายอยากถ่ายรูปอยู่ อะไรไรอันมาหาคุณยายแล้ว แม่แม่อ้อยหลบก่อน
เอาอย่าดันนะครับ อย่าดันครับ
ให้คุณยาย
ยายมีกำลังใจเยอะ
ให้คุณยายถ่ายก่อนคุณแม่จ๋า คุณยายมา มาไกลแล้วอายุเก้าสามแล้ว
น้องส่งให้
ค่ะค่ะ
รู้จักอ้อยด้วย
ค่ะค่ะคุณยายรู้จักหมดอ่ะ
ได้ไป
เขาเขาตามไรอันเขาจะรู้จัก เอฟ ซี ที่ตามไรอันด้วย ครับน่ารักมากเลยลูก
อันน่ารักที่สุด
อ่า คุณยายก็ปวดเข่า
โอ้โห พาไปรถเลยค่ะ
เดี๋ยวไปไปคุยกับคุณยายหน่อย เอ้ย
ให้รวยรอดปลอดภัยชัยชนะอย่างนะ
คุณยายเจอไรอันตอนเป็นแล้วเป็นไงมั่ง
ฉันเห็นในทีวี
โอ้ยมืดมากเลย
ค่ะ
คุณยายเป็นยังไงเจอไรอันแล้ว
ค่ะ อ่าจ้าโชคดีนะจ๊ะดีใจอย่างแรงเลย
เออดีใจไหม ดีใจไหม เออ
แม่
น้ำตาออกนะ
ไปไปนะคะ
น้ำตาออก คุณยายบอกน้ำตาออก ตอนนี้มืดเดี๋ยวเราคุยกัน คุณคุณยายอายุเก้าสามแล้วอันนี้คุณแม่ไรอันคุณยายคุณแม่ไรอัน
เก้าสิบหกแล้ว
เลย
คุณแม่ไรอันค่ะ
ค่ะ
อันไหมคะ
เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าแม่แม่เลยอันมาด้วยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ ค่ะค่ะคุณยายบอกน้ำตาไหลเลยแม่
ตั้งแต่
แม่ตั้งแต่แจ้งเกิดใช่ไหม
อัง
ได้แล้วไป
คะ
เอาจักซื้อจักไป
ซื้อจากด้วยทั้งวันเลย
ดู
ดูทั้งวันดูไรอันทั้งวัน
ค่ะ ประวัติรู้หมด
นี่
โอ้ยายยายรู้ประวัติไรอันหมด
ไปที่ไหนที่ไหนรู้
วันนี้เล่นที่ไหนพรุ่งนี้เล่นที่ไหนคุณยายพรุ่งนี้เล่นที่ไหนพรุ่งนี้เล่นที่ไหน
ไปเครื่องบินก็รู้ อ่าตี
ไม่จะ
อ่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วเยอะ
ระยองระยอง
โอ้ยายจำเก่งมากยายเก้าสิบสามแล้ว
ขอให้คุณยายสุขภาพ
นี่
เก้าสิบหกก้า
แข็งแรงนะ
เก้าหก
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกรู้คิวงานไรอันหมด
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะ
กากา
แม่แม่แม่ส่องหน้าหน่อยดิส่องหน้ายายหน่อย
รวยรอดปลอดภัยชัยชนะกันลูกนะ
เมื่อกี้ก็บอกหนูตอนที่คุณแม่เดินผ่านบอกหนูคุณแม่อะไรอันมาด้วย
เออเออโอ้ยยาย
ชื่อโบชื่ออ้อยอะไรรู้จักหมดนะคะ
ยายเก้าสิบหก ยายรู้คิวไรอันแล้วรู้จัก เอฟ ซี ทุกคน
หลาน
โอ้
หลาน
ตอนตอนนี้ตามยายแล้วไม่ตามไรอัน
ค่ะหลาน เอออ่ะหนูเป็นลูกสาวเนาะลูกหนูเป็นลูกสาวยายเนาะให้ร้าน
ตามไรอันตามไรอันนี่ก็ดูทุกวันหกหก
กากา
เป็นหลาน
โมงเย็นจะดู
กา
อ๋อดูทุกวัน
เนาะ
เลย
เนี่ย
อันนี้กลางวันนั่งดู
อ่ากลางวันก็ตี
มาตรงนี้
ยูทูบอยู่ที่ไหนกันเนี่ยค่ะอยู่ชุมพรค่ะ
ไม่ใช่กลางวันก็มันจะม
ชุมพรแล้วก็มาเช่าโรงแรมตรงนี้เพื่อพายายมา
ี กลางวัน
ไม่เดี๋ยวหนูกลับสี่สิบ
แดงมาตั้งแต่
อ๋อเหรออ๋อเพราะว่าเจอคุณยาย
กิโลค่ะมาค่ะ
รู้แล้ว
อยู่ที่เราพักรีสอร์ทไง
มีใน
เมื่อกี้อ่ะจะกลับแล้วเพราะว่า
คุณพ่อก็เลยไม่ได้
มาด้านหน้ามาไม่ได้เพราะท่านเจ็บเข่า
อ๋อ
ลงเครื่องเห็นเลยว่าคง
ทีนี้ไปเจอน้องเขาบอกให้มาด้านหลังด้วยกัน
เออนั่นแหละไอ้คนขับรถเราอ่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เออมา
รู้จักชื่อหนูด้วยนะ
ใช่เหรอรู้จักด้วยแม่แม่อังน้ำตาไหล
โอ้พ่อตายแม่อางรู้จักหนู
โอ้ ยยายยายบอกแม่ตายแม่อังโอ้
รู้จักหนูด้วยนะไม่ใช่รู้จักแต่ไรอัน
โอ้ รู้เปล่าตอนแรกเขาจะจะท้อจะไม่มาแล้วพอดีตาม
ทำไมไม่มาล่ะคะ
ตามรถคู่เกณฑ์มาแกเดินลึกเดินไม่ไหว โอ้ยคุณยายรู้คิวไรอันด้วยพรุ่งนี้เล่นระยอง
รู้หมดค่ะ
พรุ่ง
พูด
เรากับหลาน
นี้ พรุ่งนี้มี
อ๋อ
หลาน
กี่โมงก็ช่องเก้าไอช่องยี่สิบสามไอ
ตามตามไรอันทุกช่องทาง
ทีไอสาไอเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่งนี่จะมี
คุณสมองคุณยายดีมากเลย
ความจำดีมากเลยเนาะแม่อัง
ไรอัน
ยังไม่ลงยังไม่หลงเลยค่ะ
ตาทั้งหูเลย
ยังไม่หลงเลย
ค่ะ
จำได้
ก็ดี
คุณยายบอกไม่หลงเลย
แปลว่า ไม่หลงใช่ไหม
นี่โชคดีได้เจอร้านเพราะอะไรป่ะไปจอดรถอยู่ตรงที่รถตู้ครูเกตแล้วครูเกตน่ะมา
อ่า
survey ทางตรงไหนเข้าใกล้เวทีบอกให้เขาตามมาจะได้เดินไม่ไกลโอ้โหแก
อ่า
ชื่อคิด
ปวดเข่าเก้าสิบหก
ชื่อคิดนาปยา
คุณยายน่ะเหรอคะ
วาสนาจะได้เจอไรอันแล้ว
ค่ะ
โอ้
เนี่ย
ย
เจอแล้วกอดแล้ว
ชื่นใจมากกอดแล้ว
ดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
น้ำตาเลย
น้ำตาไหล
โอ้น้ำตาไหลเลยโอ้โห
หนูก็ดีใจที่คุณยายจำชื่อหนูได้
โอ้นี่แม่อังก็จะ
ได้
อื
ร้องไห้แล้ว
ม
แม่อังก็ปลื้มเนาะคนรักลูก
ขอให้คุณยายเดินทางปลอดภัยนะคะ
กากากา
แม่อังเขาเลี้ยงลูกน่ารัก
อยู่อยู่เมืองนั่นแหละอยู่ตะมงไปอ่ะ
อยู่ อยู่ อ๋
โอ้จำ
เออ
อ
จำคิวได้หมดฮะ
ตะเมือง
อืมจำคิวงานได้ด้วย
จำหมด แล้ว
เออ
ไปอีกไปที่ไหนที่ไหนแรหมดตั้งแต่
ที่ไหนดูหมดเลย
เขา
รู้
นี่
เห็นหน้าหนูเขา
มี
แม่
รู้เลยนะว่าหนูเป็นแม่ไรอัน
โทรศัพท์โยง
คุณยายคุณยายดูช่องไปกับป้านะ
เขาจำได้ เวทีอะค่ะ
คุณยายคุณยายจะเห็นคุณยาย
ใจใจป้านั่นแหละ
แม่
เอง
ใจใจป้า
มาด้วย ตอนตอนลงเครื่องตอนนี้วันนี้ก็ดูนะคะ
เออ
ตอนที่ลงเครื่องแล้วก็ไลฟ์สดอะไรอะไรนะ
เออต้องส่องไฟหน้าคุณยาย
ในอั้นใส่เสื้อขาว
เนี่ยส่องหน้าคุณยายเลย
เดิน ใส่เสื้อขาว
แล้วก็
มองตรงนี้มืด
ของแม่ต้องมาวันก่อนในโสมยังมา
เนี่ยฟังฟังยายเล่าแล้วน้ำตาไหลเลยแม่อัง
ก็ร้อง
ถึงต้องเปิดไฟฉาย
ยายก็ที่
หนูก็มองไม่
พี่ฉันนี่คนสุดท้อง
<laughs>
อันนี้ลูกสาวคนสุดท้อง
ค่ะ
อ๋อ
นี่ของลางานมาอยู่
โอ้ย อายุเก้า
ลางาน
ใช่ไหม
สิบหก
มาคุณยายมีลูกสาวน่ารักมาก
จำคิวละงานไรอันได้หมด
แม่ยังพี่คนนี้
พรุ่งนี้ไรอันเล่นที่ไหนต้องถามยาย
อยู่ที่ลพบุรี
ยายยายแม่แม่เขาอยากรู้พรุ่งนี้ไรอันเล่นที่ไหนนี่แม่คนเนี้ย
ที่ไหนอะ
พรุ่งนี้ไรอันเล่นที่ไหน
ที่ระยองใช่ไหม
ระยอง
ระยอง เก้าสิบหก
หนูอยู่หาดใหญ่พองั้นหนูให้คุณยายเดินทางปลอดภัย
นี่นี่นี่
กะกะกะ
นะคะ
คุณยายคนนี้ชื่ออะไรคุณยาย
กะ
คุณยายหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
คนนี้ชื่ออะไร
แล้วแม่อ่างอ่ะ
แม่อ้าง
ว้า รู้จักแม่อัง
หนูอยู่หาดใหญ่ถ้าน้องไรอันไปเล่นหาดใหญ่ก็จะโทรว่าวันนี้น้องอยู่หาดใหญ่
แม่อ้อยเนี่ย เห็นในรูปแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
นะรู้จักแม่อ้อยด้วย
รู้จักแม่อ้อยแล้วรู้จักคนนี้ไหมเนี่ย
จากแม่อ้อย
คนนี้ชื่ออะไร
ยัง เต็ม จำได้แม่อ้อย
คนนี้ไม่รู้จักเอาดูหน้า
คนนี้
แต่จำ
ดูหน้า
คนนี้ใคร คนนี้ใคร
เอาลองส่องหน้าให้ดูดิ
งั้นไม่จำไม่ได้อะ
เนี่ย
ไอ้ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ครูเกต
อ่าอ่าชื่อแรกใช่ไหม
อ๋อจากตัว
ครูเกต
ชื่อครูเกตแสดงว่าดูแฟนพันด้อมรู้จักแม่
เออโกเกต
อืมรู้จักแม่อ้อย
อ้อย เอ้ ยป้าตายไม่ได้มาวันนี้
งั้นหนูไปนะคะหนูไปนะคะสวัสดีค่ะ
กากากาโชคดีทุกคนนะโชคดีกันทุกคน
เออแม่อ้างน้ำตาไหลเลย
สุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะดีใจ ที่มาชุมพรหลายรอบพี่ชายถามทุกครั้งไปไม่ไปไม่ไม่กล้าไป
อ๋อไม่กล้าไปเพราะ
วันนี้หนูวันนี้หนูลางานมาเลยว่าเออเดี๋ยวพาไป
ถ้ามีโอกาสมานะถ้ามีโอกาสมามาหาหนูนะ
โอ้นี่ อันนี้เป็นหลานเหรอคะเป็นหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ลูกสาวคน
ลูกลูกสาว
ดี
โอ้ลูกสาวคนเล็ก
สุดท้อง
เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
โอ้ยายยายมีลูกคนเล็ก
ค่ะเนี่ย
นี่นะลูกสวย
รักแม่อย่างเงี้ย
พอดีบอกว่าได้ของขวัญวันเกิดเดี๋ยววันที่หนึ่งหนูจะเก้าสิบหกแล้ว
อ๋อลืมบอกแกว่าวันเกิดเมื่อกี้จะได้และอันอวยพร
Happy birthday
วันที่หนึ่งนี่แหละ
ยาย happy birthday ล่วง
จ้า
จะ
หน้า
เลย
ค่ะเดี๋ยวถ้าที่หนึ่งอยู่หาดใหญ่
สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณยาย
กากากาโชคดีนะคะ
ถ้าถ้าไปเล่นหาดใหญ่ก็จะโทรบอกว่านี่ไรอันอยู่หาดใหญ่นะเดี๋ยว
ให้รวยรอดปลอดภัย
เออ
ถ้าไปหาดใหญ่ทางนู้นเดี๋ยวจะไปติดตาม
เอ้ยเนาะ
จำได้นะคะ
ชื่นใจชื่นใจ
ค่ะ
น้องอุตส่าห์ตามไรอันรู้คิวหมดเลยอายุเก้าสิบหกพรุ่งนี้เล่นที่ระยองก็รู้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกเขาปิดให้คุณลูกคนเล็ก
ฉันรู้ในเน็ตว่าคุณเป็นมะเร็ง
ดี
คุยวันหนึ่งก็ไม่จบเลย
ยายยาย
เดี๋ยวถ้ามาชุมเล่นชุมพรอีกเดี๋ยวค่อยพา
บอกว่ารู้ในเน็ตด้วยว่า
นี่รู้จักพี่อ้อยด้วย
ว่ารู้ว่า แม่อ้อยเป็นมะเร็ง
ก็จะเล่นไลน์เล่นเฟซเล่นยูทูบอะไร
อ๋อ
อืม
เป็นหมดค่ะ
อ๋อ
เก่งจังเลย
รู้ด้วยพี่อ้อยเป็นมะเร็ง
เออ
ตอนนี้เป็นมะยิงแล้วยาย
ได้ไปเที่ยว
เร็งมาก
ลูกใกล้เที่ยวแล้วไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
อ๋อ ลูกให้เที่ยวแล้ว
ฉัน
หายแข็งแรงยายไม่มีโรคประจำ
เที่ยวไม่รอดถ้าเที่ยว
มี
ตัว
รอดก็จะเที่ยวด้วย
โอกาสถ้าไปทางหาดใหญ่เลยหนูไปติดตามนะ
ค่ะค่ะ
ด้วยหนูอยู่หาดใหญ่
ลองกด ลองลองกดอ่าไปกับป้านะช่อง ยูทูบ เกจะถ่ายแบบเนี้ยเดี๋ยวไปดูจะมียายอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
ไปกับป้านะ
ค่ะ
มีถามแล้ว เรียนเก่งอย่าง
โอเค น่ารัก เนี่ยแม่แม่เราก็สลายตัวแล้วค่ะ ในความมืด